สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอนตี้ไวรัสนะครับ ซึ่งใช้สำหรับในส่วนของ Windows 11 Windows 10 หรือว่า Mac OS หรือว่าตัว Android นะครับ ปัจจุบันนะครับตัวแอนตี้ไวรัสค่อนข้างมีความสำคัญต่อการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถทำการซื้อโปรแกรมแอนตี้ไวรัสนะครับสำหรับวันนี้เองผมจะมาแนะนำโปรแกรม ของแอนตี้ไวรัสนะครับที่มีชื่อว่าตัว Kaspersky นะครับสำหรับ Kaspersky นะครับมันจะมีทั้งหมด 4 Product นะครับที่วันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำนะครับมันก็จะมีในส่วนของ Kaspersky ตัว Antivirus นะครับแล้วก็มี Kaspersky Internet Security นะครับ Kaspersky Total Security แล้วก็ Kaspersky นะครับ Security Cloud Personal นะครับ สำหรับ 4 แพ็กเกจนะครับนั้นมีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพื่อนๆจะได้ทำการซื้อได้ถูกนะครับ เพราะว่าแต่ละแพ็กเกจมันจะมีราคาที่แตกต่างกันนะครับในส่วนนี้ นะครับสำหรับที่จะพามาดูก็เราจะมาพามาดูทั้งหมด 3 แพ็กเกจนะครับในส่วนของ Kaspersky Antivirus นะครับของตัวนี้นะครับมันจะมีการป้องกันไวรัสแบบเรียลไทม์นะครับแล้วก็ป้องกัน การหลอกลวงนะครับพวก phishing ต่างๆนะครับแล้วก็การเพิ่มประสิทธิภาพนะครับก็คือช่วยให้คอมพิวเตอร์ของคุณราบรื่นปราศจากตัวไวรัสหรือมัลแวร์ต่างๆนะครับในส่วนนี้ สำหรับตัวขั้นตอนต่อมาสำหรับตัวแพ็กเกจต่อมาก็คือ Kaspersky Internet Security นะครับซึ่งมันจะทำการเพิ่ม solution นะครับในการ Protect ของคุณนะครับเพิ่มมากขึ้นก็ อย่างอันแรก3อันแรกก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับตัวที่เป็น Antivirus นะครับแล้วก็จะมีการป้องกันการชำระเงินนะครับ VPN ที่ฉลาดและรวดเร็วนะครับตัวบล็อกโฆษณานะครับ เวลาเราเข้าเว็บไซต์ที่มันแบบ มีโฆษณาเยอะๆนะครับมันก็จะทำการบล็อกพวก pop-up ต่างๆให้แล้วก็การเรียกดูส่วนตัวนะครับอันนี้ก็คือเป็นพวกบล็อกแพลตฟอร์มเครือข่ายเว็บไซต์ต่างๆนะครับผม แล้วก็ระบบป้องกันเว็บแคมนะครับตัวบล็อกเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่นะครับอันนี้ก็คือป้องกันไม่ให้เด็กเข้าพวก เนื้อหาพวกที่ไม่เหมาะสมนะครับผมแล้วก็จัดการเวลาการใช้งานนะครับสามารถตั้งบล็อกต่างๆได้นะครับในส่วนนี้ก็คือช่วยให้คุณตั้งเวลาในการใช้งานและบล็อกการใช้งานคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ Android เมื่อถึงขีดจำกัดแล้วนะครับส่วน solution สุดท้ายที่จะมาแนะนำก็คือ Kaspersky Total Security นะครับในส่วนนี้มันก็จะรวบรวมแพ็กเกจทั้งหมดที่ Internet Security มีแล้วก็มีเพิ่มฟังก์ชันนะครับเครื่องมือระบุตำแหน่งเด็ก ผ่าน GPS นะครับป้องกันไฟล์นะครับในส่วนนี้ สำรองข้อมูลรูปภาพและเพลงต่างๆ ไว้ในพื้นที่จัดเก็บเข้ารหัสในของคุณนะครับ Password Manager ในการจัดการนะครับในส่วนนี้ ซึ่งนะครับทั้งหมด 3 แพ็กเกจนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็มันเป็นตัวป้องกันแอนตี้ไวรัสนะครับสำหรับใครถ้าไปเจอพวก ransomware นะครับพวก การเข้ารหัส ไฟล์เพื่อเรียกค่าไถ่พวกนี้มันจะไม่ protect นะครับเพราะว่าพวก ransomware มันค่อนข้าง รุนแรงนะครับสำหรับการใช้งานนะครับสำหรับใครที่แบบอาจจะไปเข้าดาวน์โหลดพวก crack ต่างๆ ตามเว็บต่างๆนะครับในส่วนนี้ก็ระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับแพ็กเกจนะครับที่แนะนำจริงๆ ผมก็แนะนำถ้าเป็นผู้ใหญ่ใช้เองก็แนะนำว่าใช้แพ็กเกจตัว Kaspersky Antivirus ก็พอนะครับในส่วนนี้ แต่ถ้าบ้านใครมีเด็กนะครับใช้งานคอมพิวเตอร์ก็แนะนำว่าเป็นแพ็กเกจ Kaspersky นะครับส่วนของ Internet Security นะครับ ในความแตกต่างของเรื่องราคานะครับสำหรับตัว Kaspersky ตัว Antivirus นะครับตัวนี้นะครับถ้าเราเลื่อนลงมานะครับ มันจะใช้ได้เฉพาะกับตัว PC นะครับสำหรับตัว PC Casper นะครับมันก็จะมีราคาบอกนะครับว่า 1 PC 1 ปี 850 บาท 1 PC 2 ปี 1,060 บาท 3 ปี3 PC 1 ปี 1,420 บาทนะครับ ในส่วนนี้ก็ให้เราดูนะครับสำหรับใครที่ใช้คอมพิวเตอร์ที่บ้านแค่ 1 เครื่อง จริงๆผมก็แนะนำว่าเป็นแพ็กเกจ1 PC 2 ปีนะครับ 1,060 บาทเองนะครับ ค่อนข้างถูกนะครับ อันนี้ 2 ปีนะครับผม 2 ปีจริงๆ 1,060 บาทก็เหมือนเราไปกินบุฟเฟ่ปิ้งย่าง2ครั้งนะครับ ในส่วนนี้ก็ได้ราคานี้นะครับผม แต่ถ้าอย่างที่ผมบอกก็คือในกรณีสมมติว่าใครจะซื้อตัวแพ็กเกจในส่วนของ Kaspersky Internet Security นะครับ ในส่วนนี้มันก็จะมี อย่างที่ผมบอกก็คือตัว Kaspersky Internet Security นะครับ มันจะใช้ได้ทั้งในส่วนของ Windows เอง macOS แล้วก็ Android นะครับ มันจะเรียกเป็นอุปกรณ์นะครับ มันจะไม่เรียกเป็น PC เหมือนตัว Antivirus ละนะครับ มันจะเรียกเป็นอุปกรณ์ 1 อุปกรณ์ 1 อุปกรณ์ 2 ปี 3 อุปกรณ์ 1 ปีก็ให้เราเลือกดูนะครับ สำหรับบ้านใครที่ใช้ทั้ง Windows นะครับเราก็ใช้ มือถือที่เป็น Android นะครับ ในส่วนนี้ ก็แนะนำว่าแพ็กเกจตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ ก็ให้เลือกเพื่อนๆให้เพื่อนๆนะครับทำการเลือกอุปกรณ์นะครับ แล้วก็เลือกจำนวนปีนะครับ เพื่อนๆอาจจะลองใช้ 1 อุปกรณ์ นะครับ 2 ปี หรือว่าเป็น 1 อุปกรณ์ 1 ปีดูก่อนก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ก็เพื่อนๆก็เลือกใช้งานกันได้นะครับ ในส่วนนี้ก็ราคามันก็จะ เพิ่มขึ้นตาม option นะครับ แต่ถ้าเป็นแพ็กเกจอันสุดท้ายนะครับ ในส่วนของ Kaspersky Total Security นะครับ มันก็จะเป็นอุปกรณ์เหมือนกันก็คือ รองรับทั้ง Windows macOS Android แล้วก็ iOS นะครับ ในส่วนนี้มันก็จะมีอุปกรณ์มันก็จะมีราคา price ต่างกันนะครับ ในส่วนนี้ก็เพื่อนๆก็เลือกตามความเหมาะสมนะครับ และถามว่าวิธีการจ่ายเงินนั้นทำอย่างไรนะครับ สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆจะทำการเลือกนะครับแพ็กเกจสมมุติเป็น Kaspersky Antivirus นะครับ เพื่อนๆเลือก 1 PC แต่ 2 ปีก็กดซื้อตอนนี้เลยนะครับ เมื่อกดซื้อตรงนี้นะครับ มันก็จะเข้ามาสู่ในหน้าของการกรอกนะครับ Information ต่างๆนะครับ ก็กรอกชื่อนะครับนามสกุล อีเมล ที่อยู่รหัสไปรษณีย์เมืองและประเทศ แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องกรอกนะครับ เลขทะเบียนภาษีสำหรับถ้าเป็นส่วนบุคคล แต่ถ้าเป็นบริษัทก็ต้องกรอกนิดหนึ่งนะครับ จากนั้นถามว่าจ่ายตังค์อย่างไรก็อันดับแรกก็คือผ่านบัตรเครดิตนะครับ จากนั้นก็หรือว่าจะจ่ายผ่านบัตร Pay by ของ Tesco Lotus นะครับ จากนั้นก็เมื่อเราทำการกรอกข้อมูลเสร็จหมดเรียบร้อย กดซื้อตอนนี้นะครับ ระบบมันก็จะทำการชำระเงินให้ แล้วมันก็จะส่ง Information เข้าไปอยู่ในอีเมลของตัวที่เราลงทะเบียนเอาไว้นะครับ ในส่วนนี้ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เอาข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็ในลิงก์มันก็จะมีให้ดาวน์โหลดเนาะ ดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์นะครับ ถ้าเราซื้อตัว Antivirus มันก็จะให้ดาวน์โหลดตัว Kasper ตัว Antivirus นะครับ แล้วก็ Active License อะไรต่างๆ จากนั้นเราก็จะใช้งานได้ตามจำนวนปี หรือตามจำนวนเครื่องที่เราทำการจ่ายไปนะครับ สำหรับตัวหน้าคอนโซลของตัว Kasper เองมันก็จะอารมณ์ประมาณแบบนี้นะครับ พอดีของผมเองครับพอดีใช้เป็นตัว Endpoint ของบริษัทนะครับ ในส่วนนี้ ก็สำหรับใครที่ใช้ตัว Kasper นะครับ ถ้าซื้อมาเป็นส่วนบุคคลมันก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีหน้ามอนิเตอร์ต่างๆ หน้ากดอัปเดตนะครับ หน้า license ต่างๆ พวกนี้เราสามารถอัปเดตได้ตลอดเวลานะครับผมก็คือดาวน์โหลดตรงจากหน้าเว็บ Kaspersky เลยนะครับ มันจะทำการ auto update ให้เรา แล้วก็สแกนไวรัสต่างๆ ให้ในเครื่องเรานะครับ แล้ว protect ไฟล์ต่างๆ ให้ปลอดภัยโดยที่ไม่เพื่อนๆ ไม่ต้องติดไวรัสนะครับ ในส่วนนี้ วันนี้ก็มาแนะนำนะครับสำหรับตัวแอนตี้ไวรัสนะครับที่อยากจะให้เพื่อนๆลองทดลองใช้ดูนะครับสำหรับ การซื้อแอนตี้ไวรัสนะครับบนหน้าเว็บไซต์ซึ่งค่อนข้างถูกเลยนะครับ ในส่วนนี้เราคือเป็นการซื้อตรงจาก Kaspersky Thailand เลยนะครับ ก็คือเราซื้อโดยตรงจาก ผลิตภัณฑ์โดยตรงโดยเราไม่ต้องเสียค่านายหน้าหรืออะไรให้กับใครนะครับผมในส่วนนี้ วันนี้ก็เป็นบทความง่ายๆนะครับสำหรับ การซื้อ นะครับแอนตี้ไวรัส Kaspersky ผ่านหน้าเว็บไซต์ตัว kaspersky.co.th นะครับก็ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ